ได้แล้วค่ะ
Flow. We have select the DeepSeek.
Input Data ที่ได้มาจาก robot ก็จะมีพวกนี้มีวิดีโอ Image GPS GPS แล้วก็อุณหภูมิความชื้น NPK NPK ก็คือไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียม
มีคนบอกว่าอันเนี้ยอร่อยมาก 12 หยวน <laughs> แพงอยู่ จริงๆมันไม่แพงนะคะ มันราคาปกติเลยอุ้ยอันนี้น่ารักอ่ะซื้อให้เพื่อนดีไหม น่ารักจังคืออะไรวะ นะคะ เล หมี่เนยหมี่เนยตามเมียนจีน บ้าเหรอ นี่เขาบอกว่าต้องมาลองชิมนะ แต่ฉันอาจจะยัง ไม่กล้าลองอ่ะ นี่ก็จะเป็นอันที่เราเอาไว้จ่ายเงินเอง นี่นะคะ จ่ายเงินเอง แล้วก็เดินออกมา ก็คือคนจีนก็ต้องมาฟังคอยพูดนะ พูดคนเดียว เป็นบ้า ไหนอ่ะ คนไหนหล่อวะมีกระจก ของเราจะใช้เป็นบัตรติ๊กค่ะ ก็จะมีความปลอดภัย แต่จะไม่ปลอดภัยก็ต่อเมื่อ บันไดหนีไฟนะคะ เขาเปิดตลอดเราจะเดินขึ้นชั้นไหนก็ได้ แต่ว่าถ้ายูอยากไปหาเพื่อนที่แถว ชั้น 19 ก็ อาจจะยังเราอยู่ชั้น 8มาค่ะ อันนี้เป็นอาทิตย์สุดท้ายแล้วเขาก็จะพาเราไปดูมหาลัยต่างๆนะ อันนี้ SUSTech อีอันนี้เวอร์มากตอนเปิดประตูเข้าไปคือ Transformer อะ ฟังนะ คือของจริงมันสวยกว่านี้ และตอนมันเปิดประตูเข้ามาน่ะ คือมันคือสิ่งที่ฉันใฝ่ฝัน มหาลัยที่สองคือชีเวอร์มาก ชีจะมีหุ่นยนต์มาอธิบายให้เราฟัง แต่ตอนนี้มันกำลัง อ๋อง น้องพยายามอยู่ น้องพยายามอยู่ อย่ากดดัน
The virtual reality workstation. And center here. 空气，to make it more have less air pressure.
มาดูวันที่ไม่ได้ไปเรียนกัน หลังจากที่เราไปร้านเหลืองเสร็จข้างๆก็จะมี Subway คือมันราคาถูกมากมันราคาเท่าไทยเลยนะ แบบ200-300ก็ได้อยู่ อร่อยอิ่ม
แถมตอนที่เราซื้อตอนนี้นะ มันก็จะมีcollab กับอีสองตัว สักตัวสองตัว เออ ตัวนี้ตัวนี้ แล้วมันก็จะได้มาพร้อมกับ wrap นั่น wrap ตรงนี้
แบบตอนนี้ก็จะพูดอะไรก็ได้เลยนะคะ เพราะว่าไม่มีใครฟังออกแล้วก็ไม่มีใครอยากคุยกับกูด้วย เลิศเลยละ ฟังนะ คนที่อยากคุยกับกูมากที่สุดก็คือคน แจกใบปลิว ตรงนู้นนะคะก็จะเป็น อีกโรงแรมหนึ่งของ Huawei แล้วก็จะมีสะพานเชื่อมกันเห็นไหมเออ เลิศไหมล่ะ กลัวคนกลับมา เพราะว่าวันนี้เราหยุด <laughs> หยุดเรามาซื้อของฝาก
อยู่ได้ยินเสียงนั้นไหม คือมันเพราะไหม เขาเปิดทุกวัน
เราจะเอากระเป๋าใบนี้ไป แต่ว่ามันใหญ่เกินเราก็เลยเอาโค้ชไปค่ะ ดูนะคะ บรรยากาศข้างนอก เอ๊ะอาจจะยัง ไม่ได้หนาวขนาดนั้นนะคะ วันนี้เขาก็จะพามาดูที่ชาร์จรถไฟฟ้า ที่ชาร์จอะไรวะ มัน600วัตต์อะมัน1กิโลต่อ1วินาที เวอร์ไหมล่ะ
ไทยกับการ์ดนะคะ
สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมแปลว่าอะไรอะ
อันนี้เหมือนจะเป็น J1 Building เนาะ ใช่ J1 ป่าวะ เออเพราะว่า security เขาแน่นหนามากนะ
ฟังนะแม่นะ อันต่อไปจะเป็นสถานที่ที่สวยที่สุดใน Huawei
สวยเนาะ คือเพิ่งมาพบวิวนี้ตอนที่จะกลับแล้วรัดกดหนึ่งไม่รัดกดสอง กดหนึ่งกดหนึ่งกดหนึ่งกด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 
แต่ดูไปดูมามันก็เหมือนตึกปกติเนาะ
มา exhibition ที่เวอร์ที่สุด แต่เสียดายมากที่มันถ่ายไม่ได้เพราะมัน secret ชีมีของนี้แต่ชีไม่โชว์ แม่หนูจะมาเล่าให้ฟังนะว่าข้างในมันตอนเข้ามันจะเป็นยังไง คือมันจะเป็นสไตล์แบบฝรั่งเศส กรีกโรมัน ญี่ปุ่น เกาหลี ไทย ลาว จีน จะอยู่ในนั้นหมดเลย มีแบบ ตะวันตกอะอะไรเงี้ย มันจะ feel ตะวันตกอะไรอย่างงี้ เออ พอเข้าไปใช่ไหม เราก็จะเจอคนเล่นเปียโน แต่เขาหลับตา ไม่รู้ว่าเป็น robot มนุษย์คนหรือว่าอะไร อาจจะเป็น robot ก็ได้ แต่คือแบบ คือชีเล่นเพราะมาก มันเพราะเออ
นั่นแหละ แล้วก็เดินเข้าไปเดินเข้าไปเดินเข้าไป คืออยากจะบอกให้ Huawei นะเอากูมาเรียนที่นี่ ไม่ใช่เอากูไปเรียนที่ J1 Building ตลอดเวลา นั่นแหละ แล้วข้างในก็จะเป็นธีม tech อวกาศ oh my god มีแว่นตาที่สามารถแบบใส่แล้วมันจะขึ้นข้อความมาที่ตาด้วยอะคือแม่มันเวอร์มาก หลังจากดูสิ่งที่น่าสนใจไปแล้วมาดูข้าวที่อร่อยที่สุดในเซินเจิ้นกันดีกว่า ร้านนี้ใจดี
นี่นะคะน่ากินมาก
รู้เลยว่าเป็นคนไทย คือหนูหมายถึงแบบเขารู้ว่าเราเป็นคนไทยนะแล้วแบบเออไทยกัวเผิงโยนะเผิงโยเรามา
ทุกคนคะตอนนี้ฉันจะเป็นอะไรไม่รู้ แบบคือรถมันติดมาก ไหนขอดู Smart City หน่อยได้ไหมคะ
เมื่อกี้นะคะเราไปให้เขาเชื่อม Wi-Fi ให้ตลกมากค่ะ เพราะว่าจริงๆมันแค่ล็อกอินแต่ แค่นั้นเองแต่เราก็เยอะนะคะเออเดินมาตั้งไกล ขอบคุณมากนี่นะคะ โอเคค่ะวันนี้นะคะเราก็จะไปเที่ยวกันเพราะว่ามันเป็นวันเสาร์ค่ะ เชียร์จะเรียกใครบอก มีนี้ด้วย magnet เหรอ ไปไหนมาดิหูดิหูดิ
โอ้ยไม่มีไทยแฟกอะไม่โอเคเลย
อยู่ทางนู้นเปล่าไฟอิด หรือว่ามันเหมือนกันวะ
มาถึงจุดที่ชีวิตกูสู้มากปั่นจักรยานด้วยมือเดียว คือมันจะง่ายก็ต่อเมื่อไอ้ข้างหน้ามันไม่โยกเยกโยกเยกอะแล้วกูก็ติดคอนเทนต์เนี่ยติดคอนเทนต์ก็เลยเอายกมือถือมาถ่าย เออสภาพก็เลยเป็นแบบนี้ ไปชวนกับน้อง เออเลิศเลยละ เดิน อันนี้มันเรียกว่าอะไรวะโคโค่พาร์คเหรอ ไม่ใช่โคโค่พาร์คเบพาร์คไม่ใช่
เข้ามาทางไหนทางขวาเหรอ
เซินเจิ้นเบปะไม่ใช่ไม่ใช่เลย
หรือทางนี้
อะไร อันนี้มันคือที่ไหนก็ไม่รู้ว่าจำไม่ได้แล้วอะคือความจำสั้นเกินอะ เออ มันจะมีชิงช้าสวรรค์นะที่มันหมุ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 นรอบละ30 นาทีก็จะประมาณ 600 บาท ซึ่งไม่ขึ้นค่ะ เพราะว่าสมาธิสั้น
โอเคค่ะตอนนี้เราปั่นมาอีกที่หนึ่งแล้ว นี่ <laughs> นี่นะฮาวายมาก
No.
อันนี้เสียงหาย
คือชีวิตไม่สีสันมากพอมีไฟอีท
อุ๊ยอันนี้เสียงชี้
<laughs> ชี entertain ตลอดเวลา
ทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมาร้องเพลงสดให้ฟังกันนะ
เหมือนจ้างเด็กเอ็น โดยไม่เสียตังค์
หนึ่งสองสาม ลุงขึ้นมา มีลัคกี้แฟน
And I said, Romeo, take me somewhere we can be alone. I've been waiting. All this love to do is love you. เรามาชมสิ่งที่น่าสนใจมากกว่า Taylor Swift กันดีกว่าเนาะ อันนี้คือ Oxhorn ค่ะ Oxhorn Campus เขาบอกว่ามีพนักงานทำงานที่นี่มากกว่า 200,000 คน จริงหรือเปล่า กูเข้าไปไม่เห็นมีใครเลย
ภูเก็ต ภูเก็ต ภูเก็ตไม่พอ ฮึบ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 
ฮอนด้า
น้องเกม
Game start. I'm trying to keep you lit for real.
Red hot, red hot, stay with the mom. อ่ะอ่ะฮะอ่ะฮะ Now you know the game. Are you ready? Catch up, catch up, catch up. Hold on, hold on, I'm on my way. Yeah. I'm on my way.
What are you saying?
ทุกคนวันนี้วันสุดท้ายแล้ว
นี่นะคะวิวสุดท้าย
Our last day at the Huawei company.
และเขาก็จะไม่เอาเด็กแล้วนะคะ เพราะว่า
เพราะว่าเด็กมันสอนไม่รู้เรื่อง
สูงขึ้นมา ก็จะเป็นจังหวะที่น้องๆ ต้องเรียงแถวให้เสร็จ
เข้าบอกมาเดินตอนไหน
ฉันมากับใบข้าว
จริง เดินกันอยู่สี่คนอยู่ในนั้นน่ะ ตอนวันแรกๆเลยปะ
ใช่ใช่แล้วก็หลังๆที่เราชอบเดินมาแล้วก็มองแล้วก็คุยกันว่า ถ้าเราไม่อยู่ที่นี่แล้วต้นไม้จะเหี่ยวเฉาที่เราคุยกันวันนั้น
ใช่ ซึ่งมันเหี่ยวจริง มันไม่ขยับด้วยซ้ำ หนูเศร้าค่ะ หนูไม่อยากจะไปหนูไม่อยากไปจากเจวันบิวดิ้ง
ไปพัตตาคาร
Oh my god
ตอนนี้ Huawei ก็จะพาเราไปกินข้าวที่ใกล้ๆใกล้ๆ F1 Building มันอยู่หน้า Huawei อะน่าจะพาแขกมาเยอะอยู่นะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะละสองกลุ่ม ได้กับกลุ่ม กลุ่มอะไรไม่รู้แต่โต๊ะสี่โต๊ะสี่แล้วหลังจากที่เรากินข้าวเสร็จแล้วเขาก็จะพาเรามาที่ F1 Building เพื่อมาทำพิธีการ พิธีการฮะนั่นแหละ แล้วเขาก็จะมีประกาศรางวัลให้ Huawei นาฬิกา นาฬิกา Huawei เออ ไม่คิดว่าจะได้อะคือคิดว่าเขาให้แค่กลุ่มเดียว แต่จริงๆเขาให้สี่กลุ่มนะคะ คือดีใจมากๆที่ได้อยู่กับพี่นพพี่เจดา พี่ใบตองแล้วก็พีมมาก เพราะว่าไม่เคยทะเลาะกันเลยอะแล้วแบบ ถึงแม้พี่นพจะเกร่งๆไปนิดหน่อย แต่ก็ภาษาคนแก่เนาะ เข้าใจเข้าใจ
ที่ทุกคนเราเข้ามาใช่ไหมเขาก็จะมีให้เราเลือกเป็นภาษา เราก็เลือกว่าเราจะภาษาอะไรซึ่งเราอ่ะเป็นคนไทยแลนด์เราเป็นไทยแท้เราก็เลือก
เมื่อกี้นะคะก็เป็นจบของ ceremony เราไปหมดแล้วนะ
300
ทีนี้เราอยู่ที่ J1 Building
500เบาๆ
ใช่ J1 ที่ไหนล่ะ F1 Building นะ เออ
เหลือแล้ว
400
บ๊ายบาย
สวยปะ
เป๊ะไม่ใช่สวยหรอกเป๊ะ
ตอนที่ถ่ายอันนี้คือแทบจะร้องไห้ตรงนั้นแล้วมันแบบน้ำตาซึมอะคือมันใจแบบใจหายอะแม่ คืออยู่ด้วยกันมา 42 วันจะจากกันละ จากตายเปล่าวะ
โอ้ last day last day
ตอนนี้เรากำลังจะไปว่านคือเพื่อไปเจอคนจีนที่คุยกันที่ร้านวีสเวย์นะคะ เพราะว่าพี่ไหมคุยกันคุยกับพี่คนนั้นเป็นพี่ผู้หญิงนะน่ารักมาก ก็คือคนไทยสนิทไปทั่ว ตอนแรกก็จะเก่งๆหน่อย ตอนเข้าไปก็เก่งเหมือนเดิม ตอนบ่ายๆก็เก่งเหมือนเดิมค่ะ เขาเลี้ยงทาร์ตไข่อะใจดีมากแบบ คือเขาก็เป็นคนที่ไม่ได้มีตังค์นะ แต่คือเราก็ไม่ได้อยากให้เขาจ่ายแต่เขาจ่ายให้ แล้วเราก็กลับมาโรงแรมนะคะ เพราะว่ามายอมรับชะตากรรมว่าต้องกลับไทยจริง ๆ อันนี้ลดกระเป๋าลงมาข้างล่างเพราะว่ายกคนเดียวไม่ไหวกระเป๋า 22 กิโลมันหนักมากก็เลยไปให้เพื่อนช่วยยกให้ อีเครื่องชั่งอันนี้ก็คือใช้กันทุกคนอะและแน่นอนว่ากระเป๋าดูเหมือนมันจะไม่พอนะ ก็เลยต้องไปดิวไปขอซื้อน้ำหนักคนอื่นอะอันนี้ซื้อน้ำหนักแทน 1 กิโล
อ้ายกูขำจะขิด
ตูดสองชั้นกูให้เลย จะหลอกตัวเอง ไม่ไงพี่ดีเดย์ก็ใส่อันเนี้ยปิดตูดพี่ดีเดย์
แล้วถ้าอยู่คิดว่า5 ทุ่มเมื่อกี้มัน5 ทุ่มใช่ไหมจะนอนแล้วไม่ค่ะ มาห้องเพื่อนต่อมาดื่มมา drink มาดื่มมา drink นี่ สภาพอุบาทอุบาทค่ะ เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะชีจะมีการ pan กล้องมาหาตัวเอง เอายังเอายัง
พี่ไปป้านนท์นั่นนะเดี๋ยวหนูมานะ
เมายาคู เออ ปึ้ง กูหลับแล้วในใจกูหลับแล้วแต่กูอยากอยู่กับเพื่อน
Girlfriend
คืนนั้นนะคะก็คือนอนตี 3แล้วก็ตื่นเช้าขึ้นมานอนห้องเพื่อนค่ะ
นะคะที่ได้ดูวิวนี้นะ ของ
อร่อยไหมพี่
โปรตีนฟรีนะ
เดี๋ยวแจกบลูเบอร์รี่จะไปอยากกินบลูเบอร์รี่ไหมคือไปฝ้ายซื้อให้พี่เมื่อวาน
ทำเลยค่ะ คุณแม่หนูยังไม่ตายค่ะ นี่หนังสือน้ำหนักชิบหายได้แล้วค่ะ นบเท่าไหร่คะน้ำหนักกระเป๋า
อ๋อนึกว่าถามกิโล 19.6 กิโล
พี่นนท์เท่าไหร่
13.8
เออเออไม่ต้องถามอัลลี่เท่าไหร่
19.6
19.6
22.5
นี่เราจะมา
21.4
เฮ้ย หนูรอดมาด้วยอ่ะ หนูรอดด้วย 22.6กับหนูงงมาก เอาอีหนังสือออกอ่ะ ทุกอย่างง่ายขึ้นเลย ฟินมาก
ก่อนกลับเมื่อกี้เราก็มีทำคอนเทนต์ไปแล้วค่ะ เพราะว่าเราเป็นอะไร เราเป็นดาว TikTok หรือ ดาวสิไม่ใช่
ยัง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 
พี่คนสบายอ่ะ
อะไรวะ โอ้โห อะไรวะ
Priority ต่อ
ทำไมอันนี้ได้เยอะนะ
เขารู้ว่าใครเป็นใคร
ใช่มัน แม่ถึงไทยแล้ว ที่ที่คุณคุ้นเคยนะคะ ถึงไทยแล้วค่ะ
42 วันก็จะจบแล้วเนาะ ขอเป็นคำจากวันแรกที่บอกว่าไม่ได้อยากมา Huawei นะ เออวันนั้นกูพูดจริงแต่ตอนนี้ไม่อะตอนนี้รู้สึกดีใจมากที่จับได้ แต่คือก็ไม่รู้เหมือนกันถ้าสมมติจับได้ประเทศอื่นแล้วมันจะเป็นยังไง แต่รู้สึกว่า เออตอนนี้มันก็ดีอยู่แล้วอะ China 04 o Huawei ก็ หนูรักนะคะ และสุดท้ายคนที่ฉันรักมากที่สุดในทีมนี้ก็คือฟาอีด คือชีเป็นเพื่อนที่ดีมาก เป็นคนที่สอนฉันใช้ชีวิต เหมือนกูเป็นคนใช้ชีวิตไม่เป็นแล้วเพิ่งมาเจอชี ก็คือ อยากจะบอกว่า ก็รักนะแม่นะ